สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผมกับผมปุ้ยธวัชชัยนะครับ วันนี้ก็จะพาเดินมาดูนะครับสวนป่าที่เป็นพยายามให้เป็นวนเกษตรนะครับ แต่ก็ยังมีความห่างของต้นไม้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ นี่มาดูนะครับผมต้นไม้ที่ โตเร็วอีกชนิดหนึ่งก็คือไผ่นะครับ ไผ่ผมต้องปลูกครับ เพราะว่าไผ่เนี่ยมันเป็นไม้ใช้สอยนะครับ ใช้กินหน่อก็ได้นะครับ แล้วก็ประโยชน์ของไม้ไผ่มันเยอะมากนะครับผม จริงๆ ไผ่ที่ผมปลูกอยู่ตรงนี้ครับ อายุปีเดียวนะครับ เพื่อนๆเดาเดาได้เลยครับว่าเป็นไผ่อะไรนะครับ เพื่อนๆที่เห็น เห็นตัว เห็นไหมครับ เห็นตัวลำมันขึ้นไปเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นตรงมากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีหนามไม่มีหนามเลยนะครับเขาเรียกว่าไผ่ซางหม่นครับเพื่อนๆนะครับ ไผ่ซางหม่น วัตถุประสงค์ครับที่เอามาปลูกก็คือไผ่ซางหม่นผมเอาไว้ใช้ในการ เอาเขาไปใช้ประโยชน์นะครับทำเป็นรั้วนะครับ เอาไม้ไปทำเป็น ค้างแตงอะไรพวกนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้อง ไปซื้อเขาอีกนะครับ ก็เป็นไผ่ซางหม่นนะครับ ตรงมากครับ ตอนที่ซื้อมาเท่านี้ครับ มันจะเป็นแขนงแบบนี้ออกตรงๆแบบนี้ครับ แบบนี้เลย อันนี้คือต้นต้นมันเลยที่เราซื้อมานะครับ แต่หลังจากที่เขาแทงหน่อออกมานะครับ อันนี้คือหนึ่ง สอง สามแตกยอดนะครับ แทงหน่อขึ้นไป เขาก็จะเริ่มโตของเขาได้แล้วนะครับ ผมว่านะครับต้นนี้ประมาณสักสามปีเนี่ยได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ก็จะได้ไว้กั้นรั้วนะครับ ด้านข้างแบบสภาพธรรมชาติ ไม่ต้องไปซื้อเขาอีกแหละนะครับผมนะคนไหนที่สนใจนะครับ อยากจะลองปลูกซางหม่นนะครับ ไม้ใช้สอยเอาไว้จักสานก็ได้นะครับ เอาไว้ทำประโยชน์นะครับทำเฟอร์นิเจอร์ก็ทำได้นะครับ เอ่อหลังๆมาผมเห็นในต่างประเทศนะครับ มีการเอาไผ่ซางหม่นเนี่ยมาอัดเป็นเป็นถ่านนะครับ เป็นถ่าน เพื่อที่จะไปดับกลิ่นในตู้เสื้อผ้านะครับ ผมก็เห็นมีการส่งออกอยู่นะครับผมก็แล้วแต่จะต่อยอดไปนะครับ วันนี้หน้าที่ผมก็คือเล่าให้ฟังว่าปลูกหนึ่งปีได้อะไรเท่านี้เลยครับ ยาวกี่เมตรไปดูนะครับ ผมสูง ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ ก็โตขึ้นไปของผมเท่าตัวมั้งนะครับ ดูเอานะครับเพื่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ่ายทำตอนสภาพอากาศที่กำลัง ก็เป็นฤดูหนาวแล้วเข้าสู่หนาวแล้วลมเย็นมากนะครับเนี่ยลมเย็นมากเลยนะครับ แล้วก็ แดดนี่คือใกล้ๆจะตรงหัวแล้วนะครับ แต่ว่ายังเย็นอยู่นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับมีมีโอกาสนะครับ ก็มาดูที่สวนผมได้นะครับ อยู่ที่วังสะพุงนะครับ สวน Tannaew วันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ